เลย ผมจะให้แค่ไม่เกิน สามองศา Launch angle อ่ะ สิบสามจุดหก นะครับ ลูกลอยสูงนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการ work ball ให้มันต่ำลงนะครับ point
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราขอมา outdoor มา outing กันบ้างนะครับ พักเรื่องรถสักนิด พักเรื่องมือถือสักหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรอะครับ รถยังปั้นไม่เสร็จสักคันเลยหลังจากเจ้า C Coupe คันแดงไป แล้วก็ E Coupe ยังไปไม่ถึงไหนนะฮะ วันนี้เราเลยมา outdoor กันก่อนกับการพาเพื่อนๆมาเที่ยวศูนย์ฝึกซ้อมกอล์ฟ Routine Golf Center ครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับศรีนครินทร์แถวบ้านผมเอง อยู่ตรงซอยศรีนครินทร์ที่ทะลุไปเซ็นทรัลบางนาได้นะครับ ถ้าวิ่งจากศรีนครินทร์มาผ่านซีคอนสแควร์ปุ๊บลอดอุโมงค์แค่โผล่มาเนี่ยเลี้ยวขวา ซอยที่เราจะลัดไปเซ็นทรัลบางนานะครับ ก็เข้ามาจะเจอ Routine Golf Center ซึ่งด้านหลังเรานี่จะเป็นสนามซ้อมพัต ซึ่งจะมีทั้งหมด หก หลุมนะฮะพื้นที่เนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด หก หลุม ก็สามารถโยนนะครับ ซ้อมเนี่ยจาก fringe โยนเข้าไป chip and run ก็ได้ หรือที่โยนไกลหน่อยนะครับก็ได้ โดยจะมีสลง slope นะครับให้เราลองไล่จับลายของกรีนที่แตกต่างกันเนี่ยสามารถเลือกพัตจากมุมต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ติดกันเนี่ยแน่นอนฮะนี่เป็นเรียกว่า bay outdoor ที่จะเป็น bay ที่เอาไว้ซ้อม drive ได้ ลูกสั้นได้หรือว่าลูกชิปที่เกินสัก สามสิบห้าสิบ หลาเนี่ยก็ต้องมาซ้อมตรงนี้แล้วเป็นห้องที่นี่ครับมีอุปกรณ์ครบเลยนะฮะมีลงมีลูกให้เสร็จ มีกระจก ให้เราซ้อมดูสวิงว่าเราโอเคไหมหรือว่าเอวเราเร็วไปหรือเปล่าขาลอยหรือเปล่า หรือว่า setup ดีไหมเนี่ยมีกระจกให้เราเช็คได้ตลอดเวลา ซึ่งที่นี่ก็จะมีลูก golf มาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ลูกเราก็ได้ หรือว่าจะใช้ลูกของสนามก็ได้ เช่นเดียวกัน แล้วก็เกิดใครเบื่อๆเนี่ยก็ซ้อม drive เสร็จหันไปพัต พัตเสร็จมากไปกว่านั้นก็คือ นี่ครับมีที่ระเบิดทรายให้ด้วยนะครับ โดยจะมีการระเบิดทรายเนี่ย สองจุด จุดแรกคือระเบิดจากจุดนี้โยนขึ้นไป ประมาณ แปด หลา เก้า หลานะก็จะเป็น นี่ครับ หลุม golf เราสามารถ ซ้อมโยนได้ เป็นระยะเรียกว่าระยะฆ่ากันตาย ใครที่เคยเล่นก็อาจจะเจอหลุมฆาตกรรมคือพี่ไปตกทรายที่อยู่ใกล้กับหลุมระยะชิประยะตกนั้นมันน้อยที่นี่มีให้ซ้อม หรือต้องการระเบิดแบบ seriously หรือระเบิดแบบบ้าพลังนั้นเขามีที่ระเบิดทรายแล้วก็ห้องตะข่ายให้ด้วยนะครับ หรือจะระเบิดจากตรงนี้ไปตรงนู้น ก็ได้ เช่นเดียวกันนะฮะก็เรียกว่าครบเครื่องกับในโซนของ outdoor ที่มีทั้งสนามพัต สนาม drive สาม bay แล้วก็ที่ระเบิดทราย ส่วนราคาเป็นยังไงบ้างนะเมื่อกี้ผมแอบไป survey ไปดูราคามาแล้ว จริงก็ไม่ได้แอบหรอกผมไม่ได้มาครั้งแรกนะผมมาครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วล่ะครับ แต่ว่าราคานั้นขออนุญาตเมื่อกี้เจอผู้ดูแลพอดีก็ขออนุญาตไปสัมภาษณ์ผู้ดูแลนะครับ ดูว่าราคายังไงเท่าไหร่บ้าง ซึ่งเราจะไปสัมภาษณ์กันที่ Routine Six นะครับ เป็นคาเฟ่ที่จะมีกาแฟมีเค้กมีอะไรไว้ให้เราเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกรับประทานนะครับ เป็นอาหารว่างรองท้องระหว่างที่เรามาซ้อมกอล์ฟหรือเรามารอลูก เรียน golf ก็สวัสดีครับ ราคาตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างผมเห็นมันมีหลาย ๆ โซน เราเล่าจากหน้าไปหลังแล้วกันเริ่มจากตัวกรีนพัตด้านนอก
อ๋อจะเป็น putting green ค่ะ ในส่วนของ outdoor ก็จะมีอยู่สองสองส่วนก็คือจะเป็น putting green แล้วก็ระเบิดทราย ก็คือปกติก็คือเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทต่อชั่วโมงค่ะ
ด้านหน้าจะมีกรีนจะมีทั้งหมด หก หลุม ก็สามารถโยนจาก fringe มาได้ระยะสัก สิบห้า หลาบวกลบ แล้วก็จะมี bay ที่เป็น outdoor ที่จะเป็นตะข่ายที่เป็นห้องซ้อมไดรฟ์ที่มีลูกให้ด้วย ซ้อมไปเนี่ยชั่วโมงละ สองร้อย บาท ตรงนั้นจะเป็นจุดที่สามารถใช้ร่วมกับกรีนพัตได้ พัตอย่างเดียว สองร้อย บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดห้อง drive outdoor อย่างเดียวก็คือ
เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท
เป็นแพ็กเกจ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราจะเช่าแยกกันเราจะพัตอย่างเดียวก็ สองร้อย
ค่ะใช่
แต่มุมมันจะมีอีกนะ มีที่ระเบิดทรายมีบังเกอร์นั่นคิดยังไงครับ
อ๋อตรงนี้ก็คือสามารถเล่นกับพัตได้เลย
กรีนพัตสองร้อย บาทต่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยรวมตัวบังเกอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ตัว bay ซ้อมไดรฟ์ที่เป็น outdoor ผมได้บังเกอร์ด้วยปะหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้
โอเค ฉะนั้น สามร้อย คุ้มสุดคือได้ทั้งหมดของโซน outdoor เลย
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงละ สามร้อย บาท ผมว่าถูกมากๆ แล้วก็ผมแอบเห็นมีห้อง simulator สองห้อง ราคาเท่าไหร่อะครับห้องซิม
ราคาห้องซิมเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาทต่อชั่วโมงค่ะ
ได้พัตด้วยปะ
ค่ะ จะได้แถมพัตค่ะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงในห้องแล้วก็จะได้แถมพัต
อ๋อ หมายความว่า
อ๋อ
อยู่อยู่ในชั่วโมงของห้องซิมหรือว่าซิมเสร็จชั่วโมงนึงแล้วออกมาพัตอีกชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ค่ะซิมเสร็จหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะได้พัตใช่
อ๋อบวกเข้าไป อ๋อ เฮ้ยคุ้ม
ใน แปดร้อย บาทนี้ค่ะ
แปดร้อย แล้วก็ไดฟ์เสร็จก็ออกมาพัตได้
ใช่ค่ะ
เดินไปเดินมาได้ไหม
<laughs> ตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแล้วล่ะค่ะ
ต้องถามว่าจำเป็นหรือเปล่า เพราะว่าห้องซิมมาพัตได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเป็นออกรอบได้ด้วย พัตได้ด้วยนะครับ
เทคเดียวผ่าน
ก็ทั้งหมดราคาคร่าวๆประมาณที่ผมว่าราคาน่ารักมากๆ work มากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าว่าการใช้งานต่างจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะมีห้อง simulator นะครับ ทั้งหมด สอง ห้องห้อง A และห้อง B จะเป็นเครื่องซิมที่สามารถให้ Data ในการซ้อมของเราได้อย่างครบถ้วน ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวไกลมากๆนะครับ หลายๆคนคงเคยใช้ห้องซิมบ่อยแล้ว แต่ใครที่ไม่ทราบเนี่ยห้องซิมคือห้องที่เป็น indoor golf คือสามารถซ้อมได้ในห้องแอร์ มีกล้องจับ มีเซ็นเซอร์ มีเรดาร์ จับวงสวิงของเราบอก club head speed บอก factor บอก lie angle คือบอกทุกอย่างละเอียดมากๆ ลูกชายผมนั้นเรียนกับโปรเนี่ยในห้องซิมเนี่ยมาปีหนึ่งแล้วนะครับ improve ขึ้นเยอะเพราะว่าทุกครั้งที่มันเกิด error หรือเกิดข้อผิดพลาดนั้น โปรสามารถตรวจได้จาก Data Stat ที่แท้จริงประกอบไปกับประสบการณ์ของโปรเองเนี่ยสามารถดูรู้เลยว่าเฮ้ยตรงนี้ผิดตรงนั้นถูกแก้ตรงไหนได้บ้างสวิงเสร็จเปรี้ยงเนี่ยมีห้องซิมที่ไม่ได้แพงไม่ได้ไกลบ้านนัก ใช้ห้องซิมเราเห็น Data ครบถ้วนมากกว่านะเพื่อน
โอเค แล้วก็บอลเมื่อกี้นะครับ บอลพูนะครับ เล็กน้อย ศูนย์จุดแปด องศานะครับ ก็คือแทบจะ straight เลยนะครับ เฮ้ยถนนไหม ถนนที่นึง ป๊อก สามร้อยกว่า
เสริมอีกนิดนึงครับสำหรับตัว bay ตะข่ายที่ซ้อม drive ด้านนอกนั้น จริงๆ นอกจากกระจกที่จะอำนวยความสะดวกให้เราแล้วเนี่ย ทางร้านเขายังมีตัว swing caddie ครับ ที่คอยมาช่วยจับวงสวิงให้เราคอยให้บริการ ส่วนฟีเจอร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวฟังจากปากคำผู้ดูแลเลยครับ
อันนี้ฟังก์ชันของ Swing Caddy นะครับ สามารถเลือกไม้ได้ตั้งแต่หัวไม้หนึ่งหัวไม้สามแล้วก็ไปถึงเหล็กครับผม
ตัว swing caddie ที่อยู่ใน bay เนี่ยมันวัดอะไรได้บ้างครับวัดระยะได้
ครับวัดจุด carry ได้ครับ
ต่อจุด carry ได้
ใช่ครับ จะเป็นจุด carry อย่างเดียวนะครับไม่ได้วัดระยะวิ่ง
ครับ ไม่ได้วัด total นะ
ครับ อันนี้ swing swing speed นี่คือ club head speed ครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็น ball speed แล้วก็จะหารออกมาค่าเฉลี่ยเป็น smash factor ตรงนี้ แล้วก็ apex apex นี่คือความสูงความสูงของลูกอะครับ
อ่าจุดจุดสูงสุดก่อนจะตกลงมา
ใช่ครับ อันนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ มีแอปพลิเคชันของเขาครับ แล้วเราสามารถใช้แอปพลิเคชันตรงนี้สะท้อนขึ้นทีวี ของเราได้
ที่อยู่ใน bay
แต่แต่ละ bay จะมีทีวีทุกทุก bay ครับ
สำหรับในมุมคนที่มาซ้อมเองเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้เราซ้อมค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะการ chip and run แบบเนี้ยหรือว่ากรณีที่เรามีโปรมาด้วยเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้โปรเราสอนได้หลากหลายมุมหลากหลายช็อตมากขึ้นนะเพื่อนๆ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราคุมน้ำหนักตรงนี้ได้ เวลาเล่นลูกสั้นในสนามมันจะนึกออก ใช้เกียร์นะ เขต pitch ระยะนี้คือวันต้องยืนกว้างมาก วัยยืนแค่ความกว้างประมาณแบบ ฝ่ามือนึงอ่ะประมาณสี่ถึงหกนิ้วอ่าอ่าอ่าใช่ใช่เพราะมันไม่ได้ใช้สวิงเยอะ มันจะคุม low point ดีกว่า landing zone โอเคนะโอเคแต่ว่าถ้าหากว่าไว
ก็นับว่าเป็นศูนย์ฝึกซ้อมกอล์ฟที่ครบเครื่อง มีทั้งพัตทั้งชิป ทั้งระเบิดทรายห้อง simulator แล้วก็ bay ซ้อมไดรฟ์แบบ outdoor ที่มี swing caddie คอยให้บริการในราคาที่ไม่กี่ร้อยบาท ที่สำคัญนั้นอยู่ใจกลางศรีนครินทร์ครับ ศรีนครินทร์ ห้าสิบแปด ที่เป็นเส้นที่ตัดจากแยกอุดมสุขเพื่อจะไปออกเซ็นทรัลบางนาได้ สะดวกสบายของกินโดยรอบนั้นมีมากมายจะไปซ้อมเองนัดเพื่อนไปซ้อมหรือว่าส่งลูกๆไปซ้อมแล้วเราก็แอบไปนวดที่เฮลท์แลนด์ด้านหลังก็ได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ แนะนำครับมาลองก่อนชอบไม่ชอบค่อยว่ากัน แต่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆลองแล้วต้องติดใจแน่นอน ตอนนี้เบาๆเพียงเท่านี้ครับกับ Routine Golf Center นะครับศรีนครินทร์ ห้าสิบแปด นะครับ Google Map กดมาเจอเลย แล้วก็ใครสนใจนะครับก็มาใช้บริการได้ตามเบอร์ติดต่อที่นี่นะครับ ส่วนโปรนี้โปรของ
ครับ
น้องวายผมครับขอบคุณโปรมากๆเป็นโปรบ้านโปรที่โอปป้าที่สุดในประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ <laughs> ทักมาก่อนได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ไปละ